สวัสดีค่ะ ชื่อสนุกปริชัดแก้วสุโขค่ะ ก็ก่อนที่สนุกจะมาแก้จมูกที่เอเมนะคะ ก็คือเคยเสริมมาแล้วหนึ่งรอบ รอบแรกก็คือปลายจมูกบางค่ะ แล้วก็ทรงเป็นทรงที่แข็งทื่อไม่มี slope ตรงปลายไม่พุ่ง ก็คือแบบถ่ายรูปไม่สวย เหมือนแบบคนจมูกใหญ่อะค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาแก้ ก็ได้เห็นแบบรีวิวของเอเมดคลินิกคือแต่ละคนทำไปคือสวยและปังมากก็เลยไปปรึกษากับมาดามมาดามคือให้คำแนะนำดีมาก แล้วก็คือเผอิญเพื่อนที่รู้จักมาแก้ที่นี่เหมือนกัน คือแบบพอแก้ไปแล้วคือแบบปังสวยมากหนูก็เลยตัดสินใจมาแก้ที่นี่ค่ะ ได้เข้ามาปรึกษาคุณหมอ พอดีช่วงนั้นสนุกเป็นสิวแบบบริเวณตรงนี้ค่ะ แล้วคือเป็นสิวอักเสบใหญ่มาก คุณหมอก็เลยแบบแนะนำว่าแบบอย่าเพิ่งผ่าตัดดีกว่าให้เราอ่ะเป็นสิวให้มันหายไปก่อนแล้วค่อยผ่าตัดเพื่อความแบบปลอดภัยของเรา เปลี่ยนแปลงแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยหน้าหวานหน้าละมุนขึ้นนะคะ จากเมื่อก่อนที่แบบธรรมดาแข็งๆทื่อๆ ตอนนี้คือไปไหนมีแต่คนทักว่าแบบจมูกสวยมาก ไปทำหมอไหนมาทำที่ไหนมา คือแบบเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนว่าชีวิตดีขึ้นปังขึ้นเยอะมากค่ะเพราะจมูกแท่งนี้จริงๆ สุดท้ายสนุกก็ขอขอบคุณเอเมดคลินิกนะคะ ที่ทำให้จมูกสนุกใครเห็นใครก็ต้องอิจฉาค่ะ